สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางน้องโกกิสู่ฟังเด้อครับพี่น้อง เรียกได้ว่าเดือดสุดๆเลยนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ น้องโกกิฟาดเดือด หลังผู้จัดการแพรวพราวโพสต์แบบนี้ ลั่น อย่ามั่นหน้า ป๊าดพี่น้อง แม่นเกิดอีหยังขึ้นน้อบัดทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะสืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้เนาะครับพี่น้อง เป็นทางผู้จัดการของคุณแพรวพราว ก็คือผู้จัดการนิลุยนั่นแหละครับพี่น้อง เพิ่นได้ออกมาโพสต์เฟซแบบนี้ครับ ผ่านเฟซนะครับของทางนิลุยชาแนลนะครับ ซึ่งเพิ่นโพสต์ว่า Move on แปลว่าไม่สนใจ แต่ถ้า move on เป็นวงกลมทีไร แปลว่ายังรักและคิดถึง ว่าซั่นครับพี่น้อง ซึ่งในโพสต์นี้แน่นอนล่ะครับ ทางคุณนิลุยนะครับ เพิ่นก็บ่ได้เอ่ยชื่อถึงผู้ใดนะครับ แต่หลายๆคนก็ฮู้นะครับพี่น้อง เพราะว่าก่อนหน้านี้บอสบิ๊กเพิ่นก็สิเคยออกมาเว้าออกมาพูดแม่นบ่ครับว่าเพิ่นน่ะ move on แล้ว บ่ได้คิดอีหยังแล้วนะครับ กับอดีตของเพิ่น เพิ่นก็สิตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดงานของเพิ่นไป เพิ่น move on มาแล้ว มันก็เลยนะครับเฮ็ดให้ FC นะครับโยงมาถึงบอสบิ๊กนะครับ ผมบอกว่าบอสบิ๊กนี่ยังรักและคิดถึงอยู่นะครับ ซึ่ง FC ของบอสบิ๊กหลายๆคนเห็นโพสต์นี้ก็ค่อนข้างบ่พอใจนะครับพี่น้อง แต่ที่แน่ๆนะครับ จะเอ่ยชื่อหรือไม่เอ่ยชื่อนะครับ น้องโกกิก็ออกมาโพสต์เหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าเดือดสุดๆเลยนะครับ น้องโกกิโพสต์แบบนี้ครับ ผ่านเฟซของทางคุณนิษฐาวารุณนะครับ โพสต์ว่านะครับ คนบางคนก็มั่นหน้า สำคัญตัวเอง บางทีการที่โพสต์อะไรแบบนั้นออกมาเอง มันกำลังบอกว่าเธอนั่นแหละค่ะที่ยังไม่ move on คนเขาดูออกนะครับพี่น้อง เรียกได้ว่าเดือดสุดๆเลยนะครับ คนบางคนก็มั่นหน้านะครับ หาว่าเขานี่ยังมักยังฮักอยู่นะครับ ที่จริงแล้วตัวเองนั่นแหละที่ยังบ่ move on คนเขาดูออกนะครับ หลังจากนั้นเรียกได้ว่า FC นี่ถืกใจสุดๆ พี่น้องสะใจสุดๆเลยนะครับ แล้วน้องโกกินะครับยังเข้ามาคอมเมนต์นะครับใต้โพสต์อีกนะครับ น้องโกกิคอมเมนต์ว่า ทีอย่างนี้ทำเป็นรู้ดี รู้ไปหมด ทีตอนนั้นดูไม่รู้อะไรเลยนะคะ อีดอก ว่าซั่นครับพี่น้อง อย่างเดือดเลยนะครับผม บัดก่อนหน้านี้นะทำเป็นบ่รู้บ่ชี้ บัดที่ตอนนี้ทำเป็นรู้ดีนะครับ แต่น้องโกกิก็ไม่ได้เอ่ยชื่อ หรือว่าพูดถึงใครนะครับพี่น้อง เพิ่นก็โพสต์ของเพิ่นคือกันนะครับ ทีแบบนี้ทำเป็นรู้ดีนะนะครับ ก่อนหน้านี้บ่รู้อีหยังเลย ประมาณนี้พี่น้องนะครับ หลังจากนั้น FC ก็มาคอมเมนต์ต่อนะครับพี่น้อง FC ท่านนี้บอกว่า สะใจค่ะ แล้วทีนั้นเงียบกริบไม่พูดสักคำ ทั้งที่ไปกับเขานะครับ แล้วท่านต่อมาก็คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ในโพสต์ของน้องโกกินะครับ บอกว่า สมเหตุสมผลค่ะ ไม่ใช่คนในครอบครัว ติดตามมานาน รู้หมดค่ะว่าอันไหนเพชรอันไหนกรวดนะครับ แล้วท่านสุดท้ายก็บอกว่า โกกิโพสต์ถืกใจยายคักมื้อนี้นะครับ เรียกได้ว่าสะใจสุดๆ เลยนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับพี่น้องนะครับ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นจังใดนะครับ ในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อนะครับผม ทางผู้จัดการนิลุยก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับ ทางน้องโกกิก็บ่ได้เอ่ยชื่อผู้ใดคือกันครับ แต่ว่าน้องโกกิบอกว่าอย่ามั่นหน้า อย่าสำคัญตัวเองนะครับ ตัวเองนั่นแหละที่ยังไม่ move on นะครับ คนเขาดูออก ประมาณนี้พี่น้องนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ